สมเด็จขาโต๊ะมูลค่า สาม ล้านบวกลบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันแท้หรือ ไม่ใช่ อ่า ซอฟต์ๆหน่อย หลวงพี่เก็บมานานยังคะ
เออได้มาจากผู้พัน
ได้มาจากผู้พันเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูว่าผู้พันจะต้มหลวงพี่หรือเปล่า
เออ เออนะ
ถ้าดูจากเนื้อหานะคะ พี่พี เอฟ ซี จริงๆ ใกล้เคียง แต่ ข้างๆไม่มีรอยประกบเลยค่ะหลวงพี่
โอเค
และจริงๆขาโต๊ะเนี่ยจุดดูเขาจะอยู่เอ่อ บล็อกเซียนด้านหน้าจะขึ้นสายขึ้นเส้นนะคะ องค์นี้ค่อนข้างที่จะสึกมาก เอาเป็นว่า ยังไม่ชอบละกันค่ะ
ได้
ถ้าชอบสามล้านต้องมี